ตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย วันนี้ครูเนื้อหอมจริงๆเลย นี่แน่ นี่แน่ จับได้แล้ว ให้นักเรียนดูดีกว่า ว้าว นี่มันแมลงเต่าทองนี่นา มีแมลงเต่าทองจำนวนกี่ตัวเอ่ย นับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง เสียงสุดท้ายคือสอง แสดงว่ามีแมลงเต่าทองสองตัว เก่งมากเลยค่ะ และเราก็สามารถใช้สัญลักษณ์ในการเขียนแสดงจำนวนสองได้ค่ะ เอ๊ะ แล้วใช้สัญลักษณ์อะไรได้บ้างนะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ เก่งมากเลยค่ะ เราลองมาฝึกเขียนตัวเลขสองพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย ให้เรียนสังเกตเส้นสีฟ้าสองเส้นเช่นเดิมนะคะ เพราะจะเป็นเหมือนเส้นบรรทัดในสมุดของนักเรียนค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขสองฮินดูอาราบิกค่ะ วิธีการเขียนเลขสอง นำดินสอจิ้มด้านบน เกือบเกือบจะถึงเส้นขอบบน ลากเส้นโค้ง แล้วค่อยๆเฉียงลงไปจนถึงเส้นขอบล่าง แล้วค่อยๆลากเส้นตรงค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาฝึกเขียนพร้อมกันเลยค่ะ ชูนิ้วชี้ขึ้นมาเลย พร้อมกันเลยนะคะ จิ้ม โค้ง เฉียง ลากตรง อีกครั้งหนึ่งค่ะ จิ้ม โค้ง เฉียง ลากตรง ไหนนักเรียนลองเขียนเองดูนะคะ จิ้ม โค้ง เฉียง ลากตรง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาฝึกเขียนตัวเลขไทยกันเลยค่ะ เช่นเดียวกันเลยนะคะ ให้นักเรียนสังเกตเส้นสีฟ้าสองเส้นนี้ไว้นะคะ เพราะจะเป็นเหมือนเส้นบรรทัดในสมุดของนักเรียนนั่นเองค่ะ วิธีการเขียนตัวเลขสองไทย นำดินสอจิ้มตรงกลางระหว่างบรรทัด ม้วนหัวกลมๆเล็กๆขึ้นไปด้านบน แล้วก็โค้ง โค้ง ลากเส้นตรงลงไปข้างล่าง จากนั้นลากเส้นตรงไปข้างหน้า แล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นไปด้านบนชูหางแบบนี้นะคะ มาฝึกเขียนพร้อมกันเลยนะคะ จิ้ม ม้วนหัว โค้ง แล้วก็โค้ง ลากลงไปข้างหน้า ลากหาง อีกครั้งหนึ่งนะคะ จิ้ม ม้วนหัว โค้ง แล้วก็โค้ง ไปข้างล่าง ไปข้างหน้า ลากหาง เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนลองเขียนเองดูนะคะ จิ้ม ม้วนหัว โค้ง แล้วก็โค้ง ลงข้างล่าง ไปข้างหน้า แล้วก็ลากหาง เก่งมากเลยค่ะ นอกจากตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยก็ยังมีตัวหนังสือนะคะ ไหนนักเรียนลองสะกดคำว่าสองพร้อมกันค่ะ สอ อ งอ สอง อีกครั้งหนึ่งค่ะ สอ งอ สอง เยี่ยมมากเลยค่ะ สรุปว่าเราสามารถใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือในการเขียนแสดงจำนวนสองได้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจกันแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ